โอเค มาเริ่มกันเลยฮะ ก็วันนี้นะก็จะเป็นบอสตัวที่สามนะฮะ ชื่อว่า hogmarsh hollow นะฮะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ ดูจาก background ด้านหลังนี่ น่าจะเป็นกบนะ Level the drawing อันน่าจะ กดอะไรให้ต่ำลงสักอย่าง อ๋อ นี่ไง ใช่กบจริงด้วย ฉากนี้เป็นป่านะ แตกไปดิ โอเค อ่า skill ก็เหมือนเดิมนะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ ตัดต้นไม้ได้ปะ ตัดไม่ได้ skill ก็ cooldown ช้าเหลือเกิน ว้าวโอเค ก็ยัง easy เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไอ้แหละ <laughs> อ๋อยกเตียงด้วยด้วย เครื่องทิ้ง โอเค โอเค ขึ้นไป ไปละ ใช่ไหมเนี่ย นี่ไง อ๋อ ใช่จริงๆด้วย อย่างว่าเห็นปุ่มนี้ตั้งหลายด่านแล้วนะ น่ายกสะพานลง เอ้า เดินผิด ตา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 เอ้า มีอันหนึ่งอะ มีสะพานอีก ยังต้องกด น่าจะอยู่ด้านบนนะ โอเค เรียบร้อย ขึ้นไป ต้องใช้ skill ด้วย รอ cooldown โอเค ขอยิงกัน ยิงให้มึนแล้วเดินไปฟัน อันนี้ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย Recover King Treasure ไม่ใช่ อ่า บำรุงอะไรสักอย่างอะ King Treasure กบโง่ เอ้า สกิล อ๋อ ดูว่าสกิลจะโดนแคนเซิลคู่นี้ ขึ้นไป อ๋อ recover กองทองอันนี้เหรอ King Treasure เอ้ย แฝงตัวอยู่ในป่า ฟันต้นไม้ได้ เรียบร้อย เก็บมา Jesser Scepter แรงขึ้นปะ สี่สิบอะ แต่ฟันช้าไปนิดนึง อุ้ย ฟันช้าเนี่ย ฟันช้าแล้วเนี่ย ไป อุ้ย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  แอบแรง แอบแรง ราชากบ นี่ไง สองกองเลย ต้อง recover King Treasure ก่อน แล้วอีกกองหนึ่งอะ มีอะไรอะ สกิน มิสเตอร์มอร์ตี้ เชอร์มอนตี้ เฮ้ย ขึ้น ขึ้น เอ้า ขึ้น จุงยากจังอะ ยิงได้ด้วย ยิงอะไรมา เหลืองๆ อืม โอ้ ตัวแม่ก่อนนี่แหละ โอเค อะไรอะ โอ้ สองต่อเลยอะ เข้าสอง ประตูต่อกันเลยอะ เอ้ย ไม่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 ยอมกลับไปจุดเริ่มต้น มันถึกทุกตัวเลย เฮ้ย ได้หิว เฮ้ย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  อืม เอ้า ยังไม่ มัน ผมควรจะรีโหลดไว้ก็ดี โอ้ โห โอ้เริ่มตรงนี้ โอ้สนใจแต่เก็บเลือด โอเค ในนี้มีอะไรอะ อาวุธใช่ไหมเนี่ย อ๋อคิดว่าเป็น skin ตอนแรก เป็นสนับมือ เฮ้ย มวย มวยไทยเก๊ก ไปทางนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรกลับไปที่เดิมใช่ไหมแล้วเข้ามาทำไมเนี่ย เข้ามาเอาอาวุธเหรอ โอ้นี่ทำ damage น้อยแต่ว่าต่อยรัว เร็วกว่าอาวุธที่แล้วเยอะเลย โอเค อ๋อนี่ไงทองอยู่ด้านบน ตาถั่วเองอะ เรียบร้อย เปิดออกแล้ว warp ไปโอเคแล้วก็ warp มาตรงนี้กันเลยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องสู้ ข้ามไปเลย Recover password fragment กู้คืนรหัสผ่านอะไรสักอย่าง อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันมัน มันเป็นแม่น้ำขึ้นมาได้เหรอ ยิ่งไกลยิ่งยากนะเนี่ย ด่านแรก easy เลยด่านนี้ก็เริ่มยากแล้ว โอเค นี่ไง กู้รหัสผ่าน อะไรอ่ะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรมันอะ ตัวตัวอะไรมีกัดไหมเนี่ย นี่ไงอีกอันหนึ่ง สามทับแปดอัน มาแล้ว ลูกพี่กบ ออกออกออกไปดิ เฮ้ย อย่าเพิ่งล่วงนะ จระเข้นี่กัดไหม ไม่กัด จระเข้เป็นมีด ตัวนี้ขึ้นได้ ไม่ ไม่ต้อง ขึ้นไป อันนี้มีอะไรอะ Pink Power โอเค ได้ปืนกระบอกใหม่ โอเค ขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วกัน มันใกล้กว่า ยิงสามสิบ เกะกะ เกะกะ ไม่ได้ ยิงลอดช่องไป อ่า อืม อืม ลงด้านล่างแล้วกัน ไม่ใช่ดิ ต่อยเอากบ เข้าใกล้ อืม คุกวงใน คุกวงในเนี่ยฮะ เดมาซ่า และอีกสองฉบับนะฮะ ร้อย เอาละ เหลือฉบับสุดท้ายละ ไงเข้ามาหาแล้ว อยู่ อืม ด้านนี้อีกเหรอ เยอะจริง เบคอน อาวุธ อาวุธ ไม่ใช่อาวุธดิ เป็น skin อะไร ในในนี้มีตัวหนึ่ง มองไม่เห็น หลบเหรอ อ้าวแล้วตอนมาตอนนั้นไม่เห็นเหรอ โอเคเร็วเขาเรียก fragment fragment ไปกัน หาจดหมาย ขอใช้ skin ร่างบอสสองหน่อย อุ้ยกระเด็นเลย กระเด็นเลย หลบ หลบดิฮะ โอ้ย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  เดี๋ยวดิ ขึ้นบันได อ่า ใกล้ถึงยังเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย มีเดียวด้วย ทั้งแมป ดาบเลยดาบ ดาบเจได อยู่ไหนเนี่ย ตาถั่วตรงไหนอีกอะ โอเค นี่ไง ด้านในนี้ เยอะแยะเลย โอ้โห เอ โอ อี โคตรกว้าง โคตรโหด โอ้อย่างโหด นี่เป็นดาบสุดท้ายแล้วปะ โอเค บันไดก็มีให้ขึ้นดีๆนี่หว่า กวาดทาง เรียบร้อย เอ่อ อยู่ในหีบนี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่ไม่เอาดีกว่า แค่เอาดาบยาวไว้ดีกว่า มันอยู่ด้านบนปะ นี่ปะ นี่ไง โอ้เยอะจริง โอ้แล้วทำไมเปลี่ยนดาบอ่ะ เอาตายเลย โอเค อุ้ย เอาไม้กวาดฟาดกันเลยเหรอ โอเค นี่เป็นบอสรอง จบแล้ว ต่อไป น่าจะเป็นบอสหลักไหม อ่านี่มีกล่องไปกินไม่ใช่ดิ หมดแล้วมั้ง เอ่อบอสละโดเมโออัก ลิปิด เบคอนจะฆ่ากบ ไม่ถึกเหมือน ไม่เก่งไม่เก่งเหมือนตัวที่แล้วเลยอะ บู้พลังขึ้นเต่า พลังขึ้นกบ เฮ้ยคือเดินเข้าใกล้ เวลาฟันมันเดินเข้าใกล้อะ แล้วมันก็เสีย damage แล้วมันก็โดนหวด ตัวที่แล้วยากกว่านี้อีกอะ เนี่ย จะตายจะตายจะตาย อู้ พลังขึ้นกบ โอเค มันมีอยู่สามท่าเองอะ พลังขึ้นกบ อ๋อ เทคนิคการฟันคือฟันฟันเฉียงออกไม่ให้เข้าตัว <laughs> เทิร์นปิ้งเข้ามาเงี้ย โอเค เดาทางในออกมาแล้ว จอกจริง โอเค ดูเหมือน จะเสร็จสิ้นแล้วลง โรเมโอเอิร์ก ลิบิต โรเมโอเอิร์กลิบิต โอเค เคลียร์ จบสักที
ตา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 
กดไลค์แล้วก็กด sub สิครับรออะไรล่ะ หวด กดเดี๋ยวนี้นะฮะ กด กดเลย วู้วู้ <laughs> ว่าไง บ๊ายบาย